สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้น้องภูมินะครับกับแม่หญิงนะครับวันนี้เราจะมานอนกันที่รถบ้านนะครับนี่ข้างหลังนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะว่า ห้องนอนแล้วบรรยากาศเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ เอาละเดี๋ยวให้แม่หญิงกับน้องภูมิเนี่ยพาไปดูนะครับตอนนี้เราอยู่ที่รีสอร์ท MPO Resident นะ
อาตังมาต้น
ฮะ
อาตังมาต้น
เป็นอย่างนั้นเลยเหรอ
ได้
ไม่เราไปดูรีวิวห้องก่อนปาน้องภูมิพาไปดูรีวิวห้องกันก่อนดีกว่าครับปะ
ต้อง
โอ้โหบรรยากาศแบบดีมากอ่ะ โอ้โหบรรยากาศแบบสวยมากอ่ะ นี่นะครับ ไม่น่าเชื่อนะตอนที่พ่อนุจองมาเนี่ยคือในห้องเนี่ยนอนได้ถึง4คนนะ
สี่คนเลยเหรอ
4คนวันนี้น้องภูมินอนแยกกันนะ
รถแค่เนี้ยนะสี่คน
4คน แบบบรรยากาศแบบอบอุ่นไงเนี่ยข้างหน้าเราก็สามารถสั่งหมูกระทะบาร์บีคิวหรืออาหารอย่างอื่นอะไรมานอนได้นะนี่ข้างหน้าก็จะเป็นอุ้ยกลางคืนนี่น่าจะสวยนะเดี๋ยวกลางคืนมาถ่ายดูบรรยากาศอีกทีนะครับข้างในมีแอร์ทุกห้องนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวพ่อนุจะใช้เลนแบบกว้างนิดนึงแม่หญิงเข้าไปแล้วเปิดไฟให้แจ่มเลย ตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาในห้องนอนกันแล้วฮะ
ลูกค้าเป็นหนมด้วยอ่ะ
โอ้ยน้องภูมิรีวิวขนมก่อนเลยนะครับในตู้เย็นนะครับโอ้โห มีน้ำมีขนมนะ แล้วก็มี น้ำอัดลมอะไรประมาณนี้นะก็มาดูที่นอนกันก่อนสิเราต้องมาดูที่นอนกันก่อน
นี่ อันนี้เป็นที่นอนใหญ่
อันนี้เป็นที่นอนใหญ่นะครับโอ้โห นี่นะครับอันนี้ก็จะนอนได้2คนนะแต่เดี๋ยวน้องภูมิวันนี้น้องภูมินอนแยกเลย
ใช่ เนี่ยได้ปะ
น้องภูมินอนตรงนี้นะ นี่นะครับน้องภูมินอนนี้แล้วก็จะมีที่นอนชั้นบนอีกนะ ก็เป็นรถที่ใช้พื้นที่ได้คุ้มมากๆเลยนะครับ
ใช่
แล้วตอนนี้เราเปิดแอร์แล้วแล้วก็ เดี๋ยวนะโอ้โหแอร์ตัวใหญ่เลยนะนี่
ใหญ่
ตรงนี้ก็จะเป็นตู้เย็นที่วางของตรงนี้ก็เป็นที่นั่งแล้วก็จะมีกระจกนะครับเนี่ยหน้าต่างมีนะครับแล้วก็สามารถเปิดได้รอบคันเลยนะนี่หน้าต่างที่จะมองวิวออกไปข้างนอกนะครับ
ครับเป็นนี้ด้วยอ่ะ
มีขนมน้องภูมิได้พูดถึงแต่ขนมอย่างเดียวนะครับห้องน้ำมันอยู่ตรงไหนอะ
นี่ไงโอ้เปิดห้องน้ำหน่อย
น้องภูมิพาไปดูห้องน้ำหน่อยครับ เดี๋ยวน้องภูมิพาเข้าไปดูห้องน้ำกันสักหน่อยหนึ่งนะ ห้องน้ำก็จะมีชักโครกนะครับนี่ตรงนี้เป็นหน้าต่างแสงโอ้โหก็ยังมีชั้น เก็บของอีกเยอะแยะหมดเลยอ่ะ นี่แล้วก็
เดี๋ยวนะ
แม่หญิงเปิดแสงข้างบนได้ด้วยเหรอ
ใช่
โอ้โหไม่มืดเลยอ่ะพอเปิดแล้วอ่ะ
เดี๋ยวดู
ตอนนี้น้องภูมิอยากให้ดูเลยครับอันนี้เป็นห้องอาบน้ำโอ้โห นี่ครับห้องอาบน้ำก็มีฝักบัว
เดี๋ยวดู
สวยเลย
เดี๋ยว
ใหญ่เลย
ห้องน้ำก็ไม่แคบนะ โอเค มาถึงเราก็รีบรีวิวห้องให้ดูก่อนเลยนะครับสำหรับแม่กับน้องภูมิก็นั่งเล่นกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศตอนกลางคืนให้ดูอีกทีนะโอเคเปล่า เดี๋ยวให้น้องภูมิวิ่งเล่นแถวนี้ก่อน อันนี้ก็เป็นบรรยากาศกลางคืนของรถบ้านของเรานะครับตอนนี้แม่หญิงก็นั่งกินหมูกระทะอยู่ข้างหน้าบ้านนะครับ ตอนนี้น้องภูมิอยู่ไหนเอ่ย เราเข้าไปดูน้องภูมิกันดีกว่า เอ้าน้องภูมิมาอยู่ข้างในห้องนะครับ โอ้โหน้องภูมิจะนอนแล้วเหรอครับ โอ้โหน้องภูมิจะนอนแล้วนะครับ โอ้โหบรรยากาศดีมากแอร์เย็นเจี๊ยบเลย น้องภูมินอนตรงนั้นนะคืนนี้ พ่อกับแม่จะนอนตรงนี้นะ โอเคตอนนี้เราก็รีวิวรถบ้านเสร็จแล้วนะ น้องภูมิจะเต้นทำไมเนี่ย เต้นเพลงใครครับ
เดี๋ยว
อ๋อเพลงไดมอนด์นะครับโอเคเดี๋ยวให้น้องภูมิปิดคลิปเลยนะครับเพื่อนๆ
กดเดวนะ กดเดวนะ กดเดวนะบ๊ายบาย
โอเคครับ